ไปรู้จักโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นอกจากมีรูปแบบการเรียนการสอนที่น่าสนใจแล้ว โรงเรียนแห่งนี้ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการบริหารโรงเรียนนะครับ ด้วยการตั้งคณะกรรมการที่เรียกว่าคณะมนตรีนักเรียน ติดตามรายละเอียดจากรายงานของคุณพีรนิต พรหมมาครับ
นี่ก็เป็นบวบเหลี่ยมที่ปลูก ไว้ทำพันธุ์นะฮะ อันนี้นะฮะก็จะเป็นบวบที่เพิ่งจะออกลูกมานะครับ แล้วก็ จะเก็บไว้ทำพันธุ์ในภายหลังนะฮะ
อันนี้ล่ะ
ส่วนอันนี้ก็ จะรอให้มันแห้งก่อนนะฮะแล้วค่อยเอาไว้เก็บไว้ทำพันธุ์
ครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องแทนคุณครับนักเรียนชั้นม.1 จากโรงเรียนมีชัยพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ครับซึ่งกำลังพาผมเดินชมผลผลิตของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจครับ
น้องแทนคุณหนึ่งในนักเรียนของโรงเรียนมีชัยพัฒนาอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งหลังจากที่ผมได้คุยกับน้องแทนคุณผมได้พบความพิเศษว่าโรงเรียนแห่งนี้ไม่รับค่าเทอมเป็นตัวเงินครับแต่ให้ผู้ปกครองและนักเรียนต้องจ่ายค่าธรรมเนียมการศึกษาโดยการทำความดีหรือให้บริการชุมชนคนละ400ชั่วโมงและปลูกต้นไม้อีกคนละ400ต้นต่อปีการศึกษาเพื่อเป็นค่าธรรมเนียมในการศึกษาที่โรงเรียนมีชัยพัฒนาแห่งนี้ แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือนักเรียนของที่นี่เป็นส่วนสำคัญในการบริหารโรงเรียนด้วยครับซึ่งเราจะเรียกน้องๆว่าคณะมนตรีนักเรียนซึ่งจะเข้ามามีบทบาทในทุกส่วนของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นในด้านการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ของโรงเรียนก็ต้องมีคณะมนตรีนักเรียนร่วมในการจัดซื้อและตรวจรับพัสดุด้วยในการรับสมัครบุคลากรของโรงเรียนก็จะมีคณะมนตรีนักเรียนเข้าร่วมในการสัมภาษณ์บุคลากรด้วยเช่นกันซึ่งถือเป็นโอกาสให้น้องๆนักเรียนได้เรียนรู้ในด้านการทำงานอย่างเป็นระบบได้เป็นอย่างดี
ในเรื่องของการบริหารโรงเรียนเนี่ยทางโรงเรียนมีความชัดเจน ในเรื่องการให้บทบาท นักเรียนให้เป็นผู้นำนะครับโดยผ่านคณะกรรมการมนตรีนักเรียนซึ่งจะมีประธานมนตรีนักเรียนเป็นผู้นำของคณะนักเรียนนะครับซึ่งถ้าเป็นโรงเรียนทั่วไปก็เรียกว่าคณะกรรมการสภานักเรียนแต่ของเราโรงเรียนมีชัยพัฒนาเรียกว่าคณะมนตรีนักเรียนจะเข้ามามีส่วนร่วมในบทบาท การมีส่วนร่วมในการบริหารโรงเรียนตั้งแต่การวางแผนตั้งแต่กระบวนการปฏิบัติการประเมินผลและก็การสรุปรายงานผลในแต่ละภาคเรียนนะครับแล้วก็สิ้นปีการศึกษาอันนี้เด็กได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง จากภารกิจต่างๆที่โรงเรียนได้ให้โอกาสและเปิดโอกาสอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้น คณะมนตรีนักเรียนจะมีบทบาทตั้งแต่การ คัดเลือกครูนะครับโดยการสัมภาษณ์ครูที่จะเข้ามาสอนคัดเลือกนักเรียน สอบสัมภาษณ์นักเรียนแล้วก็สอบสัมภาษณ์ผู้ปกครองนักเรียนอันนี้ถือว่าตรงประเด็นนะครับผู้นักเรียนเป็นผู้ที่ มีบทบาททุกขั้นตอนนะครับ
สำหรับโรงเรียนมีชัยพัฒนาแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่มุ่งเน้นในการสร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้เป็นคนดี โดยสอนให้นักเรียนมีความคิดเชิงนวัตกรรม คิดนอกกรอบ ถามเป็น คิดเป็น ค้นคว้าเป็น และมีทักษะอาชีพ รูปแบบการเรียนการสอนจะบูรณาการระหว่างด้านวิชาการและการทำกิจกรรมภายในโรงเรียน อย่างเช่นรายวิชาการปลูกถั่วงอกด้วยหมอก ที่ใช้หลักเกษตรกรรมและวิทยาศาสตร์ผสมผสาน เพื่อพัฒนาผลผลิต และขายกลับให้กับทางโรงเรียนและชุมชนในเชิงของธุรกิจเพื่อสังคม ที่ยึดมั่นในเรื่องของการแบ่งปัน เอื้อเฟื้อ และช่วยเหลือผู้คนในสังคม รายวิชาการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ที่ปัจจุบันพัฒนาเป็นศูนย์ให้ความรู้ด้านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อให้กับผู้พิการทางการได้ยิน ซึ่งกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่การต้อนรับคณะที่เข้าศึกษาดูงาน ไปจนถึงการสาธิตเพาะเนื้อเยื่อ น้องๆนักเรียนจะเป็นผู้ดำเนินการเองทั้งหมด
ตอนมาแรกๆเนี่ยเข้ามามันเป็นแบบ คือทุกคน เพื่อนๆหลายๆคนค่ะก็มาแบบต่างพื้นที่กันก็ไม่ได้มาจากที่เดียวกันอย่างเงี้ยค่ะก็มีการปรับตัวเยอะเหมือนกันค่ะจริงๆช่วงมาแรกก็มีเครียดบ้างค่ะเพราะว่ามันไม่คุ้นชินกับที่นี่ใช่ไหมคะก็ นั่นแหละค่ะแต่ว่าพอได้มาเรื่อยๆก็ มีทำกิจกรรมบ้างตอนแรกก็อยากกลับบ้านแต่ว่าพอแบบโรงเรียนเริ่มมีกิจกรรมเยอะๆพอรู้ว่ามีที่ให้ฝึกงานมีการไปแลกเปลี่ยนข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มสนใจทีนี้พออยู่มานานปุ๊บก็โอ้ยไม่อยากกลับบ้านแล้วไปฝึกงานดีกว่าอย่างนี้ได้ตังค์นะคะ
เสน่ห์ของที่นี่เหรอคะ ถ้าให้พูดหนูคงคิดว่ามันต้องเข้ามาสัมผัสเองจริงๆค่ะ เพราะว่ามันคือเสน่ห์ของความของสังคมในนี้ค่ะ ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองค่ะ ทุกคนมีความเป็นผู้นำทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับการแบบแลกเปลี่ยนความคิดอยู่ตลอดเวลาค่ะ มนุษย์ทุกคนค่ะมีความเป็นผู้นำในตัวเองนะคะแบบว่าไม่ว่ามันจะมีน้อยหรือว่ามีมากค่ะ ซึ่งพอเราเจอที่ที่แบบอนุญาตให้เราแสดงศักยภาพหรือสิ่งที่เราอยากทำออกมาทั้งหมดค่ะเราก็จะรู้สึกมีความเป็นตัวเองมากขึ้นค่ะเวลาเราอยากทำอะไรเราก็เสนอยกมือขึ้นมาว่าโอเคเราอยากทำอันนี้นะเราชอบอันนี้เพื่อนๆก็จะมาลงมติกันว่าโอเคตรงนี้เป็นยังไงบ้างมันจะเอาไปปรับใช้ได้ยังไงค่ะทุกคนก็แสดงความเห็นของตัวเองแล้วก็ปรับให้มันลงตัวเข้าด้วยกันค่ะ
ด้วยรูปแบบการเรียนการสอนที่น่าสนใจ โรงเรียนมีชัยพัฒนาจึงได้รับเลือกเป็นหนึ่งในโรงเรียน ที่ได้ต้อนรับคณะรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียน ซึ่งได้มาร่วมกันประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียนครั้งที่ 13 ที่จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อเข้าศึกษาดูงานในด้านการเรียนการสอน โดยมีประเทศสมาชิกอาเซียน และประเทศคู่เจรจากว่า 19 ประเทศ ซึ่งถือเป็นโอกาสอันดี ในการส่งเสริมภาพลักษณ์ด้านการศึกษาของประเทศไทย ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในภูมิภาคอาเซียน พีรนิต พรหมมา ทีมข่าว NBT TV อีสาน รายงานจากจังหวัดบุรีรัมย์